กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมตั้น THIS TANK วันนี้ผมอยู่กับเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับวันนี้ผมรอเล่นตอนตีหนึ่งเลยนะตีหนึ่งของวันที่หกนะครับผมโคตรอยากจะเล่นเลยอดรนทนไม่ไหวนะครับผมตัวภาคแรกเนี่ยผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนะตอนตอนที่มันออกมาใหม่ๆคอมไม่แรงกระตุกโคตรกระตุกเลยตอนนี้ก็พอจะเล่นได้แล้วก็มาลอง First Time กับ WARZONE สองจุดศูนย์ ไปเลยแล้วกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับผมไปเลย ไหนดูซิเรามีอะไรให้เล่นบ้างอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้ผมเคย Warzone ไอ้ภาคแรกอ่ะผมเคยไปนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะก็แบบว่าตอนหลังๆนี่แหละแบบว่าโหลดมาเล่นเล็กๆน้อยๆอันนี้คืออะไรอ่ะ ดี เอ็ม ซี Battle Royale อ๋อนี่ Battle Royale อ๋อโอเคโอเคแล้วก็ Shoot House อะไรอันนี้อันนี้เรารู้จักแล้วซ้ายมือนี่คืออะไรเอ่ย What Hot อ๋ออะไรที่คนเขาเล่นเยอะนะครับผมแล้วก็เกมอ๋ออันนี้จะเป็น Call of Duty Modern Warfare ภาคสองนะที่ remaster ออกมาแล้วอันนี้ก็ ดี เอ็ม ซี แล้วก็ Battle Royale งั้นเราลอง Battle Royale ก่อนเลยมีให้เลือก Solo Duo Trio แล้วก็ Squad นะครับผมงั้นเราลองไปเดี่ยวๆก่อนไหมไปฉายเดี่ยวก่อนอ๋อเข้ามาก็จะเป็นหน้า ยู ไอ แบบนี้มี weapon weapon เปลี่ยนได้ไหมอ๋อยังล็อกอยู่อยากต้องเลเวลสี่ก่อนถึงจะล็อก อุ้ยโอเปอเรเตอร์เต็มเลยเว้ยแล้วโอเปอเรเตอร์อย่างเยอะมีทั้งหมดกี่ตัวละวะนี่ขี้เกียจนับช่างมันแล้วกันไหนลองดูคร่าวๆก่อนนะเฮ้ยตัวนี้ก็สวยเฮ้ยตัวนี้เท่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนใน Star Wars อ่ะไออะไรนะ Mandalorian เหรอใช่ไหมหรือ Boba Fett ประมาณนั้นอ่ะอ่าใช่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 น่าน่าใช่ถ้าจำไม่ผิดนะเท่ดีอยากได้ตัวนี้ว่ะแล้วก็พ่อหนุ่มมีถุงปิดที่หน้าสาวดำน้ำพ่อหนุ่มตัวเขียวแล้วก็พี่เบิ้มโอ้พี่เบิ้มโอ้แล้วก็นี่พ่อหนุ่มลายพรางโฮเลนจิกาสพ่อหนุ่มเปเล่หนวดเฟิร์มซีโม่ทำไมชุดเขาดูคล้ายๆเหมือนจะไปปั่นจักรยานเลยเว้ย โกสโอ้โหตัวนี้อยากได้จัดเลยอยากจะได้มันมาครอบครองเอามาเล่นในเกมจริงๆนี่มึงจะเล่นวันแรกนี่มีแววจะเสียตังค์แล้วนี่ แล้วก็ อาร์เซลแล้วเราบอกจะดูแล้วเราบอกจะดูดูผ่านๆแต่พอเห็นแล้วมันสวยทุกตัวเลยอ่ะอยากได้อ่ะอุ้ยนี่ชุดขาวโพลนมีแววจะได้เสียตังค์แล้วมั้งนี่ไหนมาดู Battle Pass กันหน่อยสิอุ้ย Battle Pass มันแปลกๆตาไม่เคยเห็นเว้ยปกติจะเห็นเรียงแบบเรียงตรงเรียงตรงใช่ไหมเหมือนเกมบันไดงูเลยเว้ย มาแล้ว <laughs> ทำไมชื่อมันไททันจ้าล่ะเนี่ย เฮ้ยตอนเปิดตัวเปลี่ยนไปแล้วนี่ปกติมันจะแบบว่าแค่เปิดประตูออกมาไปเตรียมตัวโดดร่ม โดดเลยเดี๋ยวผมขอออกไปตั้งหลักข้างนอกก่อนเพราะว่าต้องไปนั่งปรับเสียงแล้วก็ภาพให้มันลื่นๆไม่งั้นเล่นไม่ได้แน่ชิปหายแล้วมีคนลงบนหัวไปไม่ได้อะไรเงี้ย เฮ้ยแล้วภาพมันภาพ โอ้โอ้ภาพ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  เออ แล้วเดี๋ยวผมปรับก่อน มารอบนี้ไม่พลาดเมื่อกี้ปรับกราฟิกกับเอ่อเสียงอะไรยังไม่โอเคนะตอนนี้น่าจะโอเคแล้ว มาเริ่มไม่กระตุกแล้วเริ่มไม่กระตุกแล้วมาเดมาเดเมื่อกี้จะเอาให้เละเลยแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยพิมพ์คุยกันได้เลยเนี่ยทำไมมันดอกจันเต็มเลยคำหยาบทั้งนั้นเลยแล้วเราจะลงบวกแต่เริ่มเลยไงเพื่อทดสอบความเก่งกล้าสามารถของเราเฮ้ยแต่ map มันใหญ่เวอร์เลยนะนี่ผมลงข้างบนดีกว่าตรงนี้น่าจะไม่มีคนนะน่าน่าจะวู้ฮู้ ชิปหายแล้วมันล่อนเก่งกว่าตายอย่างนี้ตายลงเครื่องบินแล้วกันฮึบ อ่าโอเคหาปืน ปืนก่อน เก็บเก็บ โอเคมันไม่เก็บเข้าตัวให้เองเว้ยไปเรามีระเบิดตัวคิวอยู่นะเอ้ยนี่กล่องมันไม่มีเสียงเหมือนภาคที่แล้วเว้ย อ่า พี เก้าสิบ ก็โอเคอยู่ได้อยู่ ชิบหายละมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเจอแล้ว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 เราเจอคน แล้วเราเจอศพแรกของเกมนี้เป็นของผมแล้วไงหุย หุย ชิบหายแล้วไง หุยมีคนตาม มีคนตามโดนโดนสองตัวเรียบร้อยเจ็บหนักบอกเลยชิบหายเสียงคนเสียงคน หุยจุ๊บ โอ้โหแล้วโดนปืนพกเก็บว้ายตายแล้ว โอ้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 เฮ้ยแต่เสียงผมรู้สึกว่าเสียงปืนมันแน่นกว่าภาคที่แล้วนะ
Looks like we got another one! <clears throat>
แล้วผมโดนจับมาไหนเนี่ย
On the ground!
อ๋อคล้ายๆกับภาคที่แล้วที่มีกู แหลก
This is the Gulag. In here, you fight to win back your life. Gates!
ถ้าชนะก็ได้กลับไปเหมือนเดิมภาคที่แล้ว
Let's go!
เอ้ามากับเพื่อนเหรอ อ้าว <laughs> มีการสู้กับเพื่อนด้วยแล้วปืนพกไง แล้วปืน ชิปหายแล้วเปิดไปแล้ว เฮ้ยไม่โดนเลยฮัลโหล มันขึ้นไปหาเพื่อนอ่ะทำไมเดีย โอเคขึ้นตรงนี้เพื่อนอย่าตายนะ ฮัลโหลเพื่อน อย่าบอกนะเพื่อนเอาเพื่อนแตก เฮ้ย เฮ้ยเรามันยิงผมอ่ะเดี๋ยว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  ระเบิดอืม แล้วกระสุนผมเหลือนัดเดียวเว้ยชิบหายแล้วไง แล้วไงทีเนี้ย แล้วมันมีตัวใหม่มา เออแล้วผมละ <laughs> ได้ออกไปต่อเว้ยสุดยอดเมื่อกี้มันสู้กับตัวต้มอยู่แล้วผมยิงหลังหลังระเบิดเลยลงไปขอจังหวะสวยๆงามๆนะครับผม ฮึบ ตัดเชือกลงเร็วโอเคมีปืนพกอ่า M อะไรเนี่ย เอ็ม สี่ ได้อยู่ มี เอ็ม สี่ ก็โอเคประเด็นคือเราเอา loadout ยังไงวะ แต่ช่างมันเถอะ loadout ตอนนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับปืนแรกแล้ววะใส่เกราะกดอะไรอ่ะเออเกราะกดอะไรวะ เอางานเข้าแล้วไง เฮ้ยฮัลโหล ใส่เกราะทีกดสี่ เอ้าไม่ใส่ เกราะไม่ใส่ งานเข้าแล้วใส่เกราะไงเราเนี่ยเอ่อสามห้าเจ็ดเก้ากดยังไงล่ะฮัลโหลกด จีค้างแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ได้ยิบหายแล้วใส่เกราะไม่เป็นไงทหารมือใหม่อย่างจัดเฮ้ยแล้วน้ำมีน้ำด้วยปกติมันมีน้ำไหมวะภาคแรก แล้วยิงได้ไหมใต้น้ำเฮ้ยใต้น้ำ อุ้ยแล้วใต้น้ำยิงได้ด้วยไง เอาแล้วไง ดำแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลผมโดนแล้วไงชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วบึ้งบุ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 ้งหายใจก่อนฮึบ เฮ้ยเฮ้ยตายตายตายโอ๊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 ย แล้วโอ๊ยแล้วโอ๊ย เฮ้ยทางขึ้นขอดีๆทางขึ้นขอดีๆขอขอเอกนั่นว่าแล้ว ตายผมตายแต่ที่เก้าสิบเอ็ดเฮ้ยแต่สนุกสนุกกันเนี่ยสนุกเลยอ่ะนี่ไง weapon เปิดล็อกได้แล้วแล้วปืนมีปืนอะไรมั่งโอ้ เอ็ม สี่ โอ้ปืนเยอะอยู่นะนี่ ปืนเขาเยอะอยู่นะนี่ครับ นี่ปลดล็อกเวลสิบเก้าเนี่ยน่าจะยาวๆมี perk อ๋อมี perk แบบว่าเป็นเป็นหน่วยของมันเลยไหมเป็น Vanguard Commando Spectre Scout Sentinel อ๋อมันปรับไม่ได้เหมือนภาคที่แล้วนะเหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นสายๆไปเลยปะผมเอาเป็นสายอ่า Scout ดีกว่าไหมนี่ไงถ้าเรายิงคนตายเราก็จะได้กระสุนกับเพจมาใส่อันนี้แหละอันนี้แหละดีสุดละ ไปมารอบนี้แหละรอบสองผมไอ้รอบแรกไม่นับนะมันกระตุก <laughs> แล้วไปเลยแล้วพาราชูตออกแล้วยิงกลางอากาศเฮ้ย สองจุดศูนย์ไม่มียิงกลางอากาศยิงกลางอากาศไม่ได้แล้วเปลี่ยนแล้วนะครับไปโหแล้วคนเยอะอย่างนี้เราจะรอดไหมวะไม่น่ารอดแล้วมั้งนี่ได้แล้วผมได้ปืนละ เอาละทีนี้แหละเปิดเบาๆเงี้ยมออกไปโอเคยังไม่มีใคร อ๋อเสียงของกล่องยังอยู่นะแต่ว่าเสียงเปลี่ยน ผมได้ยินเสียงแล้วผมได้ยินเสียงแล้ว อยู่บนหัวผมนี่แหละ น่าจะใช่ถ้า ถ้าฟังไม่ผิด แล้วนี่ไงแล้วผมกระตุกแต่ผมยังยังรอดว่ะประเด็นคือใส่เกราะยังไงวะงั้นหนักแน่ผมหนักแน่ถ้าผมไม่ใส่เกราะตอนนี้โดดแล้วกัน ออกนอกบ้านไปแล้วมาอยู่แล้วใส่เกราะไม่เป็นไปแล้วเฮ้ยกดเลขสามผมขอลองอ๋อโอเค เอาเลยคนอยู่ในนั้นน่ะสนุกกันให้พอเลยไปแล้ว อุ้ยอ๋อตกใจนึกว่าโดนคนโดนรถ อุ้ยมีเปิดของ <laughs> มีเปิดแล้วเจอของด้วยเหรอ อุ้ยอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ไม่เคยเห็นประเด็นคือผมใส่เกราะไงวะ G ค้าง อ๋อโอเคต้อง G ค้างโอเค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 อ๋อ G สองที
No effect on target.
G สองที G เรื่อยๆ G ย้ำๆอ๋อโหแล้ว G ย้ำๆแตกแม่งเออมึงจะรู้วิธีการใส่เกราะเองอะรู้ได้ไงวะอยู่เนี่ย โอเคพวก เราต้องผ่านไปด้วยกัน โอเคลื่นขึ้นเยอะลื่นขึ้นเยอะลื่นขึ้นเยอะโอเคอยู่โอเคอยู่ ล็อกข้างหน้าแล้วก็ แล้วแล้วแล้วผมสุดยอดว่ะ แล้วอันนี้อะไรอะโอเคแล้วก็ อะไรไม่รู้ปาไปก่อนแต่เราต้องมาช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยเพื่อนเราไป เฮ้ยเราพอได้เราเราได้ออกแล้วเพื่อนเราก็ได้โอเค ใช้ได้นายมันใช้ได้เราไปเจอกันข้างนอกแล้วกันนะนาย อ้าว
There is no one left to fight.
กูได้เกิดละกูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โอ้ ใครใครสกัดดาวรุ่งเฮ้ยเขาเห็นหน้าหน่อยดิใครวะ
อ๋อเพื่อนเราตาย เอาเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเรายิงยังยิงไม่เสร็จอีกเหรออ้าวผมดีใจแล้ววะน่ะแล้วผมไปยิงได้ทั้งนั้นอะไรวะเนี่ยงงไปหมด จิ๊บหายแล้วเขาล็อกหัวผมว่ะเห็นด้านซ้ายไหมท่านผู้ชมเขาล็อกหัวผมว่ะแล้วเขาอยู่น่าจะยังอยู่ไม่ใกล้เท่าไหร่อยู่ไกลอยู่เฮ้ย ใส่เกราะไม่ได้อะ ทำไมผมใส่เกราะไม่ได้อีกแล้ววะผมใส่เกราะไม่ได้เว้ย อ๋อหรือว่ามันต้องแบบว่ามีเสื้อเกราะที่แบบว่าเกราะสามงี้ป่ะอ๋อโอเคพอพอ get ละพอ get ละนี่มันเลยใส่ไม่ได้ใส่ได้แค่สองอันภาคที่แล้วมันใส่ได้สามอันผมก็เลยหลอนๆ อุ้ยอ๋อระบบเปิดกระสุนโอเค เฮ้ยผมจะมาดูนี่นี่หว่าไอ้สีเขียวๆในแมปนะฮะคืออะไรไม่รู้เมื่อกี้ผมตกใจกับการล่าค่าหัวผมอยู่อ๋อนี่ไง นี่คืออะไรวะ
We've located high-value equipment in enemy containers. Move in and secure that equipment.
อ๋อต้องไปจุดนั้นอ๋อทำภารกิจเอาตังค์โอเคเข้าใจละแต่ต้องคอยดูอันนี้ด้วยวงล่าค่าหัวเราเนี่ยว่าแม่งสามเมื่อไหร่สามเมื่อไหร่นี่น่าจะน่าจะ
Gas is closing.
งานงานหยาบ
Get to the new safe zone.
อุ้ยไกลแล้วผมไกลกับมันละมันไม่น่ามาเอาผมละ ว่ายว่ายระเบิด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 
One safe is open. Now secure the others.
โอ้ต้องเปิดสามเลยเหรอ อ่านี่ไง
You've secured all contract complete.
เรามีเกาะพอเราใส่เกาะเพิ่มเราก็จะได้ละโอเคอยู่ แล้วผมจะลองออกจากรถแบบว่าขณะขับอยู่นะ โอเคยังไม่มี damage นะได้เหมือนเดิมผมไม่โอ้ยชิปหายแล้วใครมันบินลงมาวะอ๋อน่าจะเป็นกูแหลกปะ
Gas is closing in.
ชัวร์ มันคงไม่เห็นผมหรอกนะ ถ้ามันเห็นผมงานงอกแน่แต่มันคงก็แค่มีแค่ปืนปืนพกธรรมดาเท่านั้นแหละ อ่าคนมีปืนพกเจอปัญหาแล้วผมว่าเฮ้ย แล้วผมสเปรย์ transfer โอ้ยแล้วเจ็บหนักแล้วแตกไปเลยครับสุดยอดว่ะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เอาว่ะ THIS TANK ก็ใช้ได้ว่ะเกมนี้เหมือนมันจะรักผมว่ะ เฮ้ยผมเห็นคนละโอเคศพต่อไปคือมึง ศพต่อไปคือมึงกูพูดเลย อ๋อออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว โอเคเราหาจังหวะดีสอยมันจากข้างบน แล้วผมหลอยเข้าไปไงผมเห็นไงมันได้ยินผมแล้วไอ้นั่นอะมาดีไปทางนี้แล้วกัน โอ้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 ไอไอฮอกไอแคกต้องปืนปืนนี้แล้ววิ่งแล้วล่ะไม่งั้นไม่ทันกิน โอเคไปอีกหนึ่งโอเคไปอีกหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บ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  โอ้ยเจ็บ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  เมื่อกี้คนยิงผมหรือผมโดนโดนแก๊สวะหวังว่าจะมีทางขึ้นนะตรงเนี้ย โอเคมีทางขึ้นตัวไว้ ดีกระสุนไปก่อนเผื่อเจอข้างหน้า ผมไปแล้วเว้ยไม่อยู่แถวนี้หรอกเว้ย
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
โอ้โอเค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 อย่าเพิ่งล้นอย่าเพิ่งล้น อย่าเพิ่งล้นอย่าเพิ่งล้น แล้วสู้กันในแก๊สกูก็เสียเปรียบอยู่วะ โอ้โหแล้วผมโดนลุ มจากสองฝั่งว่ะไม่น่าเปิดเลย
Less than ten were still standing. You fought hard out there.
เว้ย แย่จริง
Return to...
อุ้ยแต่มันอยู่แต่ตอนนี้ผมได้มันอยู่ว่ะ วู้ฮู้ได้ที่สิบ
Be advised, to the safe zone.
ทำไมคน ลงกันเยอะจังวะผม ลงตามด้วยเอา
Enemy dropping into the A O.
มาดิผมอยากเดือดสักตามาขอเดือดเดือดหน่อยดิวะ มีปืนแล้ว ปืนแล้วได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว เรียบร้อยคนแรกโดน ผมขอหลอยคนสักหน่อยวะ เจอแล้ว อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอุ้ยไม่โดนไม่ตาย เรียบร้อยที่ตัวตัวที่สองแตกเรียบร้อยตาย ขอหน่อยแล้วกัน มาดิมาดิตัวที่สามโอ้โหเกือบแล้วเว้ยเกือบตายแล้วแต่เอาพี่ไปลงไอ้น้อง โอ้ ได้อยู่พอได้อยู่ผมว่าไปซื้อของดีกว่าผมหา ยู เอ วี ก่อนถ้ามีซื้อก็ดีหน่อยผมจะได้หาคนง่ายๆหน่อยไม่งั้นผมโดนหลอยตายง่ายเลยตลาดวางอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังบ้านมั้งน่าใช่ โอเคเปิดตลาดแล้วก็ ยู เอ วี ยู เอ วี สี่พันโอ้ตังค์ไม่พอเว้ยแย่ชะมัดแค่สองพันเองช่างมันเพราะว่าแถวนี้มีคนอยู่อีก งานเข้าแล้วมี
Be advised, there is an enemy squad hunting for you.
คน มันวิ่งไปทางไหนวะ ได้ได้อยู่เว้ยตีตีตีโอ้โหเก็บยับรอบนี้ได้อยู่ครับ โอ้ยโอ้โหมีคนไม่ อ่าไม่น่ามัวแต่เก็บของเลย โอ้โหเลยแค่เขาบรรจงยัดเลยไงเข้ากูแหลกอีกแล้วกูแต่ตอนนี้มันอยู่กูแหลกภาคนี้นะผมมันจะแตกต่างจากภาคแรกนิดนึงนะเพราะแบบว่าเวลามันจะหมดนะมันจะส่งไอ้ตัวส้มๆเนี่ยออกมาถือ Gatling เข้ามาไล่กาดเราผมจะได้วัดกับใครเอ่ยมาแล้ว สองสองเหมือนเดิม อ้าว <laughs> ที่มันต่อยกับผมอยู่เมื่อกี้ไอ้คนนี้แหละพวกผมเอง ออกสองโอเค ไปด้วยกันน่าจะดีกว่า ไม่โดนเลยเวรกรรม โอ้คอแตก ชิบหายแล้วไง โดนระเบิดโอเคสวย ผมน่าจะได้ โอ๊ยเดี๋ยวนั้นตัว <laughs> ตัวที่ผมบอก ชิบหายแล้วแล้วตัวนี้มาแล้วไง เอาเอามาล่ะมาดิเอามาล่ะ มาสิครับผมได้กลับมาเฉิดฉายต่อแล้วไง โอเคเลือกห้องได้ดีมีปืนเลยพอได้น่าจะพอได้พอถูๆไทยๆอยู่ประเด็นผมต้องหาตังค์ว่าผมว่าน่าจะต้องหาตังค์หนักๆแล้วก็หาของที่มันแบบว่าช่วยให้ผมรอดอะนะตัว X เนี่ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อ๋อเหมือนแบบว่าเดินไร้เสียงเนี่ยหรอโอเคพอเข้าใจละโอเคเดินไร้เสียงโอเคอันนี้วันอันตรายเลยเนี่ย อันตรายจัดเลยอะ ถ้าผมซื้อ ยู เอ วี ได้ละลงก่อน โอ้ยแล้ว แม่งไอ้ขาดุ้งเลยแล้วทำไมพาราชูทมันไม่ออกมาไม่ผมกด spacebar นะแม่งไม่ยอมออกเอา ยู เอ วี แล้วกันโอเคผมได้ละ อุ้ยงานเข้าแล้วชิบหายแล้ว ล่วงไปดีวู้ฮู้ได้ต่อเว้ยไปต่อ ดูแบบว่าเรายิงไปเท่าไหร่แล้วยังไงวะ อ๋อกดตัวนี้โอ้โหผมคิวไปเจ็ดแล้วนะนี่ damage พันห้าโอเคอยู่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับเกมเกมนี้เจ็ดตัวละต้องหาตังค์เพิ่มแล้ววะต้องหาตังค์เพิ่มละ
Bounty target group has been marked.
โอเค bounty ชอบเลยผมอยากได้ bounty มานานแล้วเว้ยไปเราไปจัดการไอตัวเป้าหมายกันดีกว่าอยู่ในอยู่ในวง ยังไงผมว่าน่าใช่ละ ยังไง โอเค mark แล้วไปไหนแล้ววะ โอเค mark ต่อ mark ต่อเรื่อยๆ ผมว่าใช่ว่ะ ไอ้เอ้ยไป mark ใครวะหน้าไอตัวที่เราต้องยิงอยู่นี่นี่วะ เศร้าเลย <laughs> ตายโง่ๆซะงั้นอยู่ดีก็วิ่งมาตายโง่ๆเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้สนุกกันไหมฮะสำหรับผมนะโดยส่วนตัวผมโคตรสนุกเลยอย่างชอบสนุกจัดๆเสียงปืนนี่อย่างแน่นเลยแน่นตับตับพอยิงคนตายนะอย่างฟินถ้าจะหัวร้อนตอนเวลาแบบลงไปแล้วหาปืนไม่ได้โดนยิงตายเนี่ยถ้าใครอยากเล่นนะก็มาโหลดเล่นได้ใน Blizzard นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายผมเนี่ยแต่มันสนุกจริงสนุกจัดๆเลยแล้วมันเล่นฟรีด้วยนะเกมนี้ลองโหลดมาเล่นกันเยอะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับวู้ฮู้ ยังมันยังมัน